มันจะเป็นฟังก์ชันที่ป้องกันไม่ให้คนอื่นนะครับเข้ามาปิดเครื่องเราได้แบบง่ายๆนะครับ มันจะต้องใส่รหัสผ่านยืนยันนั่นเองนะครับ ถ้าไม่ใส่รหัสผ่านยืนยันเนี่ยก็จะไม่สามารถปิดมือถือของเราได้นะครับ ซึ่งมันจะช่วยได้มากๆเลยในกรณีที่มือถือของเราหายไปนั่นเองนะครับ ถ้ามือถือของเรายังติดอยู่เนี่ย เรายังสามารถใช้มือถือเครื่องอื่นในการค้นหามือถือที่หายไปของเราได้นั่นเองนะครับ เดี๋ยววันนี้นายตึงหนืดจะมาแนะนำวิธีการเปิดใช้งานฟังก์ชันนี้กันครับ อันดับแรกนะครับให้เราเข้าไปที่การตั้งค่ามือถือ oppo ของเราเลยครับ หลังจากเข้ามาในการตั้งค่าแล้วนะครับ ให้เราเลื่อนลงมาครับ มาที่เมนูรหัสผ่านและรักษาความปลอดภัยครับ พอเข้ามาแล้วนะครับ ให้เราสังเกตเมนูด้านล่างครับ ให้ไปต่อที่เมนูการรักษาความปลอดภัยของระบบนะครับ จากนั้นพอเข้ามาแล้วนะครับ ให้เราเลื่อนลงมาครับแล้วเราจะพบว่ามันมีเมนูต้องการรหัสผ่านเพื่อปิดนะครับ กดเข้าไปเลย พอเราเข้ามาแล้วนะครับ ให้เรากดเปิดฟังก์ชันตรงนี้เลยครับ พอเรากดเปิดฟังก์ชันนะครับ ทางระบบเนี่ยจะให้เราใส่รหัสล็อกหน้าจอเพื่อยืนยันในการกดเปิดฟังก์ชันนี้นั่นเองนะครับ เราก็ใส่รหัสผ่านล็อกหน้าจอของเราได้เลยครับ เพียงเท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราเปิดฟังก์ชันเสร็จแล้วนะครับและเพียงเท่านี้นะครับ เวลาที่เราต้องการปิดมือถือของเรานะครับ เราจะต้องยืนยันรหัสผ่านทุกครั้งนะครับ มันจะขึ้นแบบนี้เลย เราจะปิดมือถือไม่ได้นะครับ ถ้าไม่ใส่รหัสผ่านนั่นเองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการสแกนนิ้ว สแกนใบหน้า หรือว่ากรอกรหัสผ่านนั่นเองนะครับ หวังว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆที่ใช้งานมือถือ oppo ไม่มากก็น้อยนะครับ และสุดท้ายนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้นายตึงหนืดครับ ฝากกดติดตามทุกช่องทางที่ได้รับชมนายตึงหนืดด้วยนะครับ และใครที่กดติดตามแล้วฝากกดถูกใจกดแชร์คลิปนี้กันด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับวันนี้ลากันไปก่อน บ๊ายบายครับ